สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมจาก Hana Auto Car เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับผมคันนี้นะฮะรถเก๋งนะครับผมเป็น4ประตูนะฮะ Mazda 3นะครับผม เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ มาดูสีรอบๆคันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้นะครับ จะออกเป็นสีเทาดำนะครับผม สีสันนะครับผมมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าถือว่าคันนี้สีเต็มอยู่นะครับ สวยอยู่นะฮะ อาจจะมีรอยพวกขนแมวนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ด้านท้ายนะครับผม ส่วนแม็กนะครับผมก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ เรามาดูส่วนของภายในตัวรถของ Mazda 3 กันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับผม ไม่มีขาดนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับ มาดูด้านหลังกันครับผม แถวที่2นะฮะ เบาะสวยยังดูดีอยู่นะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีเลยนะครับผม มาดูส่วนของด้านท้ายรถกันนะครับ เรื่องของล้อไหล่นะครับ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระนะครับ ของ Mazda คันนี้นะครับผม มีพื้นที่สำหรับใส่ภาระได้เยอะอยู่นะครับ กว้างเลยนะฮะ อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบนะครับส่วนของล้อไหล่นะครับ ล้อไหล่ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม เรามาต่อกันที่คอนโซลหน้ารถกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม คอนโซลนะครับยังสวยดูดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีกรอบนะครับผม แล้วก็ มีแอร์แบ็กเป็นคู่หน้าด้วยนะครับผมนี่คู่หน้านะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม มาต่อที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับทำให้ รู้สึกดูดีนะครับผมดูหรูนะฮะ แล้วก็นะครับมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้ง่ายนะครับผม ส่วนของเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นวิทยุ FM MP3 นะครับผมเล่นได้เลยนะฮะ อันนี้นะครับเป็นแอร์นะครับผม แบบปรับแบบแมนนวลนะครับ ก็เป็น เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม ผมจะดูเลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่วิ่งไปอยู่มา184นะครับผมคันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ปรับข้างกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันนะครับว่าเป็นเรื่องของแอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคลองสตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับผม นี่ครับเรื่องของแอร์นะครับ แอร์เย็นดีนะครับแอร์เย็นหนาวๆนะครับ โอเคออกทุกรูนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับโอเคครับ มาดูส่วนของภายในเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาดูรอบๆกันก่อนนะครับ ครับเครื่องเป็นปกติดีนะครับผมใช้งานระยะยาวๆได้สบายสบายเลยนะครับผมสำหรับคัน Mazda นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมคันนี้นะครับผม Mazda นะครับ Mazda 3 นะฮะปี 2008 นะครับ แต่ผมลืมบอกไปสักนิดนึงคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผมเอาไปใช้คุ้มๆแน่นอนเลยนะครับผมก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากคันนี้ด้วยนะครับผมจากฮาน่าออโต้คาร์นะครับ สวัสดีครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ